สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะเรามาเจอหลอนก่อนนอนนะครับบางคนบอกเฮ้ยไอแอดแหมมันไม่หลอนนะเว้ย <laughs> มันฮานะครับแอดก็ไม่รู้จะเล่ายังไงเราบอกตรงๆโอ้โหกูก็สุดๆแล้วนะครับเล่าได้แค่นี้หลอนที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ <laughs> น้ำตาจะร่วงนะครับอ่ะมีเพื่อนๆบางคนนะครับสงสัยนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำมีเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับเฮ้ยแอดทำไมคลิปอ่ะมันไม่เด้งวะก็กดติดตามนะกดกระดิ่งแล้วนะครับบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆช่องเรานะครับแหมโจทย์เยอะครับมันก็รายงานช่องเราอยู่ตลอดเวลานะครับวิธีหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะช่วยนะครับเปิดการมองเห็นนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปนะครับก็คือว่าเวลาเพื่อนๆดูคลิปใหม่หนึ่งคลิปนะครับฝากย้อนไปดูคลิปเก่าอะไรก็ได้จะคลิปหรือว่าไปเปิดเล่นๆไว้เฉยๆแหละครับเพื่อนสักหนึ่งคลิปนะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นครับเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนดูหนึ่งคลิปอย่างเงี้ยแล้วหรือว่าดูเช้าดูเย็นหรือว่าคลิปมันไม่ได้มีออนมาลองไปเปิดคลิปเก่าดูสักหนึ่งคลิปนะครับทำอย่างเงี้ยนะครับสักหนึ่งสัปดาห์หรือสามวันห้าวันเนี่ยอาจจะคลิปมันอาจจะไหลไปหาเพื่อนๆเองนะครับมันอาจจะไม่เด้งแต่ว่ามันจะเปิดการมองเห็นครับเพื่อนก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเห็นคลิปใหม่ได้นะครับส่วนถ้าใครมาใหม่ก็รบกวนฝากนะครับให้มาฟังที่ช่องโดยตรงนะครับก็คือเข้ามาที่ YouTube นะครับจำชื่อช่องไว้ก็คือ Know About Thailand นะครับอย่าไปดูแพลตฟอร์มอื่นนะครับเปิดมาแล้วไม่เจออะไรที่มันไม่ใช่ YouTube เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นการไปปั่นช่องทำให้ช่องทำงานยากครับเพื่อนๆแล้วก็เออมีอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากนะครับแอดก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลบ playlist ออกไปแล้วนะครับขอบพระคุณมากนะครับเพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ลบ playlist แหมแอดก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะแอดเนี่ยทะเลาะกับทนายอยู่บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าไปฟ้องมันเลยกูสงสารมัน <laughs> บอกตรงๆเขาบอกไม่ได้นะครับคือเราก็เข้าใจแหละครับเขาก็ต้องทำงานทำตามหน้าที่เขาเพราะเราจ่ายเงินไปแล้วแล้วเขาก็เห็นว่ามันเป็นช่องทางที่เขาจะได้เงินนะครับก็ดีว่าเพื่อนๆเนี่ยลบไปแล้วลบให้ขอบพระคุณมากเลยนะครับก็คนกันเองทั้งนั้นพวกเราทั้งนั้นนะครับแอดก็ไม่อยากฟ้องแอดไม่ได้อะไรหรอกครับเพื่อนแอดสงสารเพราะว่าแอดเคยไปฟ้องมาแล้วว่าโอ้โหเห็นแล้วสองคนนะครับโคตรสงสารเลยแล้วทำไมรู้ไหมครับเพื่อนโอ้โหผู้ปกครองบางคนเนี่ยคุณตาคุณยายมานั่งขออย่าเลย น้ำตากูจะร่วงแล้วมึงตอนที่มึงเอาช่องกูไปปั่นเนี่ยห้าวหาญเหลือเกินบางคนเข้ามาด่าเนี่ยนะครับโอ้ยแอดก็เลยแบบเออไม่อยากใจนี่ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับเรื่องนี้ก็ดูแล้วน่าจะจบลงได้ด้วยดีนะครับสำหรับใครที่ยังทำอยู่นะครับแอดก็ขอร้องแหละครับให้ลบออกนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับแค่คุณลบออกเท่านั้นเองนะครับเข้าใจแหละครับ <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับโอ้ดูกันปกติปกติอย่างเงี้ยแหละครับไม่ต้องแชร์ก็ได้แอดบอกตรงๆเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะแชร์กันไม่เป็นไปแชร์ผิดวิธีอ่ะมันทำให้ช่องเสียหายครับเพื่อนๆอ่ะแค่นี้แหละครับง่ายๆก็ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับเล็กๆน้อยๆสมัยแอดมินเป็นเด็กๆอยู่นะครับเพื่อนๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็สมัยนั้นนะครับแหมชอบครับไปเที่ยวครับใครพาไปไหนก็ชอบไปนะครับก็มีรุ่นพี่ครับเพื่อนๆมีรุ่นพี่ที่เออเขาก็อายุเยอะมากแล้วนะแต่ว่าเราเรียกเขาพี่นะครับโอ้แก่กว่าเราสิบเจ็ด สิบแปดแล้วล่ะเขาก็เราก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบนะครับอยู่ช่วงนี้แหละครับเขาก็ชวนกันเฮ้ยไปหาหอยกันไปงมหอยกันเนี่ยโอ้ตรงน้ำตรงนั้นตรงนี้นะ มีบ่อนะครับเพื่อนๆมันจะมีบ่อขุดนะครับเป็นบ่อเก่าแล้วล่ะบ่อโบราณแล้วล่ะไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาขุดมาหรือว่าเขาถมดินจนบ่อมันเล็กนะครับเพื่อนๆขนาดของบ่อนะครับเพื่อนๆก็ใหญ่พอๆกับสนามฟุตบอลเนี่ยปกติใหญ่ๆเลยนะครับหนึ่งสนามเลยครับเพื่อนๆแล้วตรงกลางเนี่ยลึกมากเลยนะครับจากที่แอดเนี่ยทราบมานะครับเพื่อนๆแล้วคราวนี้ก็ชวนกันไปครับอ้าวเฮ้ยไปด้วยแล้วแอดก็บอกตาบอกยายว่าไปด้วยเขาโอ้ยต้องระวังไม่อยากให้ไปนะครับจริงๆแอดก็แหมอยากไปก็ลันๆก็เออรับรับปากหมดแหละเขาบอกอะไรนะครับ <laughs> แอดอยากไปเที่ยวไปชอบครับชอบออกนอกบ้านนะครับ <laughs> ก็ตามกันไปนะครับเพื่อนๆไปกันสามคนนะครับเพื่อนๆคราวนี้เขาก็ผู้ใหญ่เขาก็ลงงมหอยรุ่นพี่เขาก็ลงไปงมหอยนะครับก็งมขึ้นงมลงงมขึ้นงมลงแล้วก็หายไปไหนแอดก็นั่งดูอยู่ประมาณสักตีสามใกล้ๆตีสี่นะครับประมาณสักยังไม่ตีสี่นะครับแต่ว่าประมาณใกล้ๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าประมาณช่วงไหนนะครับแอดก็มองมองไปมองมามองไปมองมามันห่างจากบ้านคุณตาคุณยายแอดเนี่ยประมาณสัก สี่ห้ากิโลอะครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะเป็นเหมือนใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับคราวนี้ก็งมไปมันเป็นหอยกาบครับเพื่อนๆสีขาวๆอันนี้แอดไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับแต่เป็นหอยน้ำจืดนะครับประมาณสักสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆหอยแมงภู่แต่มันแบนแล้วก็มันเป็นสีขาวนะครับพวกก็งมไปรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามก็งมไปแอดก็นั่งดูพอก็เอาถังเข้ามาขึ้นให้ดูแล้วก็ครึ่งถังโอ้โหแอดก็ดีใจโอ้โหทำไมหอยมันเยอะอะไรขนาดนี้นะเห็นแล้วชื่นใจครับวันนี้เขาก็ลงไปงมอีกนะครับอีกคนนึงก็หายไปไม่รู้ไปงมที่ไหน <laughs> พอนั่งไปนั่งมารู้สึกเฮ้ยมันนานจังไอ้มันงมยังไงมันหายไปนะครับแอดก็มองดูมองไปมองมานะครับแล้วคราวนี้แอดเห็นเหมือนกับว่ามีผู้หญิงอะครับเพื่อนๆห่มขาวทั้งชุดเลยนะครับแอดก็มองดูเฮ้ยมันใช่คนหรือเปล่าวะแอดก็มองไปครับก็เดินเข้าไปที่ว่าเทียบตลิ่งนิดนึงนะครับทางเนี่ยมันจะค่อยๆลาดลงไปครับเพื่อนได้ลาดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะถ้าเกิดเราเดินไปสักประมาณสักร้อยเมตรนะครับเพื่อนมันจะฮุบลงไปตรงกลางเลยนะครับแต่แอดไม่ได้เดินเข้าไปอยู่แค่ริมริมริมแบบริมน้ำเฉยๆนะครับปิ่มๆนะครับแล้วคราวนี้แอดก็มองเข้าไปเฮ้ยมันไม่ใช่ไอพี่คนนั้นนี่หว่าเพราะไอพี่คนนั้นนะครับเพื่อนๆไอพี่ที่พาไปด้วยแหมไม่ขอเอ่ยชื่อแกกันแล้วกันนะครับ <laughs> คือแกนะถอดเสื้อครับและไอ้นี่มาจากไหนนะครับตัวขาวโพลนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเออเขาเรียกว่าน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงเต็มไหลนะครับเพราะว่าพี่คนนั้นน่ะที่เขากำลังงมงมเนี่ยเขามุดงมมุดโผล่เนี่ยนะครับคือน้ำเราอยู่ตรงระดับไหลก็พอแอดเห็นเท่านั้นแหละครับเตะกระโปรงกระป๋องนะครับเพื่อนๆเฮ้ยมันคือเขาอะที่เขาเออมันเหมือนคนนั่งอะครับเพื่อนมันเหมือนประมาณครึ่งเอวครับมันไม่ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันลึกครับ <laughs> ไอ้ตรงที่ว่าไอ้พี่เขาลงไปนะครับแอดคราวนี้ก็วิ่งป่าลาบเลยนะครับโอ้โหวิ่งไปก็เฮ้ยโวยวายโอ้ยผีหลอกผีหลอกนะครับในซอยนะครับก็ตกใจตื่นกันหมดเลยพอแอดไปไหนก็เคาะบ้านกันไปทั่วโอ้โหเช้ามาเขามาด่ากันชิบหาย <laughs> ไอ้แอดแม่น้ำตาจะร่วงประสาทจะเสียนะครับยายตาก็ถามเอาเป็นอะไรไอ้หนูเป็นไรลูกบอกอ๋อเปล่าผีหลอกผีหลอกเรายายตาฟังผีหลอกไม่รู้อะไรขาวๆโอ้โหแอดก็ส่องแล้วนะครับแอดส่องมองนานมากแล้วเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันค่อยๆลอยเข้ามาครับเพื่อนๆแอดไม่ใช่หรอกครับเพราะไอ้น้าคนนั้นนะไอ้พี่คนนั้นนะครับที่ไปด้วยกันนะครับไฟสมัยก่อนมันจะเป็นไฟสลัวสลัวนะครับเป็นไฟสีนวลนะครับคือแกถอดเสื้อแล้วดูดำๆไอ้นี่สว่างโล่โพลนมาจากไหนก็ไม่รู้ ไอแอดก็ตาโตก็วิ่งปูดเลยกระมงกระมังกระตองกระแตงเตะกระจุยกระจายหมดแล้วครับคือวิ่งวิ่งคันคานมาแล้วครับกลับมานะครับกลับได้จำได้ครับเพราะว่ามันไม่มืดไม่เปลี่ยวขนาดนั้นแต่คือว่ามันก็มืดแต่ว่ามันไม่เปลี่ยวขนาดนั้น <laughs> แล้วมันก็ใกล้สว่างมันก็ช่วงประมาณสักตีสี่กว่าตอนนั้นแอดจำได้นะครับจากที่ว่าไปนั่งเสร็จเนี่ยนะครับวิ่งออกมานะครับก็น่าจะใกล้ตีสี่หรือหรือตีสี่กว่าอยู่ช่วงระยะเวลาเนี้ยก็มีจะมีพี่ผู้หญิงนะครับเป็นพนักงานกทมนะครับมากวาดพื้นนะแอดไม่คุยแล้วแอดวิ่งปุ๊บเขาถามไอ้หนูเป็นอะไรโอ้ไม่กูไม่คุยแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับแหมแอดกลับมาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับพอกลับมาเสร็จก็ง่วงอะครับนอนแหมเหมือนกับว่าเราตื่นผิดเวลานะครับตื่นมาเช้าอีกทีเอาเฮ้ยนะยังอยู่เหรอแล้วเมื่อคืนหายไปไหนวะทิ้งผมไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเออกูไม่ได้ทิ้งกูเห็นมึงอะวิ่งไปไหนไม่รู้แล้วมึงไม่เห็นกูได้ยังไงกูก็งมผุดงมว่าอยู่แอดก็งง <laughs> ไอ้เรื่องนี้ฝังใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะและไอ้นั่นน่ะมันคืออะไรอยู่ๆมึงลอยลอยเข้ามาเนี่ยแล้วแอดเห็นเป็นผู้หญิงเลยครับมันเห็นผมเนี่ยยาวเลยนะครับแล้วคนนี้เห็นครึ่งตัวก็คือเห็นประมาณสักเหมือนเอวเขาแหละครับแต่ว่าข้างล่างเราไม่เห็นแต่เราดูเหมือนก็เฮ้ยคนมันนั่งลอยมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนแต่ว่าไม่ใช่คนครับแน่นอนรับประกันเขาก็บอกเขาก็ขำกันว่าเขาก็ไปล้อเลียนครับว่าแอดเนี่ยมันปวดขี้แน่เลยนะครับมันเลยรีบวิ่งกลับมาก่อน <laughs> แอดบอกเออกูไม่รู้เรื่องมึงก็พากูไปทำอะไรนะครับวันหลังใครมาชวนแอดไม่ไปเลยนะครับแอดมาทราบตอนหลังอีกทีนะครับว่าบ่อน้ำเนี่ยครับเคยมีผู้หญิงนะครับมางมหอยแล้วเสียชีวิตครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหโอ้แล้วมึงชวนกูไปเนี่ยนะแอดเลยตาและคุณตาคุณยายแอดนะครับเขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะว่าเขากลัวว่าแอดจะกลัวเขาเออมันไปแป๊บๆเดียวเดี๋ยวก็สว่างแล้วไอ้คนที่พาไปรุ่นพี่เนี่ยมันก็สนิทกันมันก็รู้จักกันนะครับแหมมันก็เหมือนเครือญาติกันอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำตาจะไหลวันหลังมาชวนไม่ต้องมาชวนแล้วนะครับบอกตรงๆนะครับระแวงมากเลยนะครับแอดเนี่ยยังระแวงอยู่ทุกวันนี้เลยแล้วก็ไม่เคยผ่านไปไอ้บ่อนั้นเลยพอเห็นแล้วระแวงสรุปไอ้พี่คนนั้นก็โดนชาวบ้านเขาด่ามึงชวนมันไปได้ยังไงมันยิ่งไม่เหมือนชาวบ้านเจ้าช่องอยู่โอ้โหพี่คนนั้นบอกกูว่าซวยเลยเขาก็ไม่กล้ามาชวนแอดอีกเลยเพราะแอดตอนที่แอดไปโวยวายนะครับเพื่อนๆแอดไปเคาะประตูเขาหมดเลยให้เขาตื่นให้หมดเลยนะครับคือแอดกลัวแอดก็เลยเฮ้ยแหมมันรู้จักกันหมดก็เคาะลากไปเลยนะครับ โอ้โหโดนคุณตาคุณยายสวดซะหูชาไปหมดเลยนะครับก็นี่ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆแหมมาเล่าให้สู่กันฟังนะครับเออเออไม่ได้กลัวอะไรเลยมานั่งนึกดูแล้ว <laughs> เออขำๆก็แล้วกันนะไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเพื่อนๆไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจและจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละซองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย